ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากมากครับกลับสู่รายการของเราอีกครั้งท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหารอาหารที่จะสอนให้ท่านทำในวันนี้มีอยู่เจ้าเดียวนะครับ
ครับ ครับ
มีอยู่เจ้าเดียวจริงๆไม่เคยเห็นใครก็ทำนะเขา
ใช่
ใช่
เรียกเรียกกันว่าบะช่อ
ตือฮุ
ตือหุ่ง
หุ่ง
แหมนี่เขากลัวกันใหญ่สองคนเขากลัวผมพูดผิดก่อนจะเปิดรายการห้าสี่สามสองที่ซ้อมกันแล้วซ้อมกันอีกนะคนนี้บอกว่าหุ่งไม่ให้ให้นึกถึงทุ่ง
อ่านึกถึงทุ่ง
คนนี้บอกอะไรนะ
อย่ายุ่ง
ยุ่งคนนี้บอกอย่ายุ่ง
ก็ตือหุ่ง
ให้
ผม
ก็อามาถึงอาก็บอกว่าหุ่งหุ่งหุ่งก็อายังตะโกนหนูหนูก็กลัวแบบว่าเดี๋ยวอาพูดพูดผิดแล้วก็อา
นึกถึง
นึกถึงว่าอย่ายุ่งบะช่ออย่ายุ่งบะช่อตือหุ่ง
บะช่อ บะช่อ อ่าร้านนี้ชื่อร้านเฮียเล็กเกาเหลา
หมูสามอย่างครับ
หมูสามอย่าง ท่านผู้ชมครับเป็นคนคนหนึ่งซึ่งแบบน่าสนใจจริงๆนะเล็กเนี่ยชื่อเล่นชื่อเล็กเลยเนี่ยนะเฮียเล็กของเราเนี่ยนะจริงๆยังหนุ่มๆอยู่เลยนะแต่ทำร้านนี้มาสามสิบปีแล้วแต่ของคุณพ่อที่ทำมาก่อนก็อีกสามสิบปีนะเป็นหกสิบปีนะ แล้ววันนี้เขาจะเอาเมนูนี้มาสอนเราแล้วผมว่าชีวิตเขาน่าสนใจสุดๆเลยขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณธานิน เหลืองบารมีจากร้านเฮียเล็กเกาเหลาหมูสามอย่างครับ
พี่เล็กครับ
พี่เล็กครับ
พี่เล็กสวัสดีครับ
พี่เล็กสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โก๊ะตี๋สวัสดีครับอาต๋อย
เชิญครับพี่เล็ก
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เล็กครับร้านเดิมจริงๆร้านเนี่ยคือจริงๆเป็นของเรา
ครับผม ใช่ครับ
แล้วคุณพ่อทำมาก่อนสามสิบปีแล้วมาตกทอดเราอีกสามสิบปี
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วคุณพ่อสอนสิ่งหนึ่งไว้ซึ่งผมไม่เคยได้ยินที่ไหนเลยว่าเพราะว่าเราจะต้องทำกับไส้หมูถูกไหม
สองอัน ถูกฮะไส้อ่อน
คุณไส้อ่อนคุณพ่อสอนว่าถ้าเองอยากจะเก่งเรื่องไส้อ่อนต้องทำไง
ก็เข้าไปในตลาดเท้าความนิดนึงก่อนคุณพ่อเสียสองเดือนเสียชีวิตครับบังคับให้ผมไปตลาด
อืม
แล้วทีเนี้ยเขาบอกว่าเจาะไส้อ่อนการดูไส้ข้างนอกเนี่ย เราจะดูไม่ออกเราต้องเอามีดเจาะเข้าไปดูว่าขมหรือไม่ขม
อืม อืม
และลักษณะพอเราดูจะยากขึ้นเนี่ยคือเราต้องชิมสดๆเพราะผม
ชิมคุณพ่อบอกว่า
ชิม
ฮะ
ทานโทษนะภาษาคนจีนได้ไหม
ได้ครับ
ภาษาคือถ้ามึงอยากจะเก่ง
ใช่
เรื่องนี้มึงต้องชิมสด
ฮะพ่อบังคับให้กินครับ
กินไส้อ่อนสดๆแล้วรู้ความแตกต่างไหมเล็ก
ใช่ครับ ก็เราใช้ลิ้นปุ๊บรู้เลยแล้วพ่อแรกๆก็พ่อจะให้ผุยทิ้งแต่จริงๆแล้วกลืนกินได้เลยครับ
อืม เหรอ
ฮะ
เราจะรู้ไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นทุกๆครั้งที่เล็กไปซื้อเล็กก็เลยก็ต้องกินไส้สด
ใช่ครับ มันก็ฝึกไปเรื่อยๆหลังจากนั้นเราก็ต้องกินไปเรื่อยๆเพราะบางบางสีเนี่ยเราจะดูไม่ออกหรือว่าขมหรือไม่
เออ
อ๋อ
อ๋อ
ขม
เออ
กินเฉพาะตัวสีที่รู้สึกเอ๊ะมันใช่ไม่ใช่
ใช่ว่ามันยากใช่ครับ
ใช่ไม่ใช่
มันจะขมไม่ขมไง
มัน
นอกเรื่องนิดนึงถ้าเปรียบเทียบเรื่องพระครับเราก็ต้องถอดกรอบไม่ถอดกรอบอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่
อ๋อ
อ่าฮะ
า
โอเคโอเค
ถ้าเราดูทั่วๆเราดูได้ไส้เสียไม่เสียเงี้ย
เล็กนี่ไม่ธรรมดาเลยนะท่านผู้ชมก็มาต่อทอดกิจการพ่อมาอีกสามสิบปีแต่แล้วอยู่ๆวันหนึ่งนะฮะก็มันก็เบื่อหรือมันยังไงก็ไม่รู้อยากขายเหรอ
ไม่ครับและให้หลังจากที่คุณพ่อบังคับไปคุณพ่อเสียชีวิตครับสองเดือน
อ่า เราก็จะไงอ่ะ
ผมก็ต้องทำแทนคุณพ่อในวันที่อายุยี่สิบสองแล้วผมเกเรครับ
เกเร
เรียนหนังสือไม่จบแล้วน้องสาวเรียนอยู่ปีหนึ่งถ้าเราไม่ทำเนี่ย
ก็ต้อง
ก็
ก็ไม่รู้จะบ้านจะอยู่ยังไง
ไม่มีเงินด้วยแล้วก็ลูกน้องอีกสิบคนที่คุณพ่อเลี้ยงไว้ก็ไม่มี
เลยต้องทำ
ใช่ครับความบังเอิญโชคดีของผมคือคุณพ่อมีลูกน้องที่เก่งอยู่สี่คนนะวันนี้ยังมีลุงนัทมีชีวิตอยู่อยู่ห้าสิบปี
เออ
ที่บ้านลุงนัทเขาชื่อใหญ่
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วที่ทำต่อมานี้ก็ด้วยความจำเป็นแต่ด้วยเป็นเด็กเกเรจนกระทั่งวันหนึ่งเกเรไปเกเรมาชีวิตเป็นไง
ใช่ครับ อืม ก็
ถึงการพินาศ
ไม่ครับสุดท้ายก็เราก็กลับตัวครับจากเราตื่นแปด
เอาก่อนกลับตัวด้วย
อ๋อขอโทษครับ
ออกก่อนครับตัว
ถึงการพินาศอะถึงไหม
อันนี้คอน confirm เลย
อ๋อถึงพัง
ถึง
confirm เลยว่าแตะเส้นพอๆกันเลย
พัง ก็พัง
ถึงการพินาศท่านผู้
ถึงการพินาศ
ใช่ครับก็พัง
ชมคือแบบว่าเพราะอะไร
ก็หาเรื่องชาวบ้านมีเรื่องกับตำรวจแล้วสุดท้ายพ่อก็ต้องไปกราบตำรวจนะ
คือทำทุกอย่างอะ
ก็เกเรครับเกเร
ทำทุกอย่างเกเรแต่เสร็จแล้วก็มาทำงานพอมาทำงานเสร็จต่อไปต่อมาเสร็จมาพบกับเรื่องราวของชีวิตรักป่ะ
ไม่ใช่ครับพบกับน้องสวนกุหลาบนี่แหละครับมาอุดหนุนกันครับก็เลยทำให้ผม
ชีวิตอะไร เหรอ อ๋อเหรอ ชื่อน้องคนนี้ชื่อ
มีหลายคนครับ
อ๋อมีหลายคน
ครับผม
เออเออ
อ่าฮะ
เขามาอุดหนุนเราเราเนี่ยจริงๆแล้วอยู่หน้า
คนหนึ่งสำคัญของพี่ก็คือปุ่น
สวนกุหลาบใช่ไหม
ใช่ครับร้านอยู่ตรงข้ามสวนกุหลาบร้านเก่าคุณพ่อเลยครับดั้งเดิมเลยครับ
ตรงข้ามสวนกุหลาบเลย ใช่
สมัยก่อนชื่อร้านอะไรครับพี่เล็ก
สมัยก่อนถ้าคุณพ่อเนี่ยจะไม่มีชื่อเขาจะเรียกกันก๋วยจั๊บหัวสั่นเพราะพ่อทำจะโยกไปโยกมา
อ๋อเหรอ
เออเออเออ
และสมัยก่อนจะไม่ทำหมูกรอบครับย้อนไปปีสองห้าศูนย์หกจะไม่ใช้หมูกรอบครับจะใช้จิงจูฉ่าย
เออ อืม
อ๋อ
และถ้าเมนูท็อปฮิตของคุณพ่อคือโตเจียมกับตือหุ่ง
เออสองอย่าง
อ่าฮะแล้วจะพอมาคุณพ่อผ่านมาสามสิบปีคุณพ่อเสียชีวิตผมมาแทนละเด็กสวนกุหลาบเข้ามาเฮียไม่ไม่ทำหมูกรอบ
ต้อง เออ
แล้วเด็กรุ่นใหม่จะไม่ทานเครื่องใน
เออ
อ่า
ก็เลยเป็นที่มาหมูสามอย่างหมูชิ้นหมูสับหมูกรอบ
อ๋อ
เลยเป็นอย่างนี้
อ๋อก็มีไปเลย
แล้วก็อยู่ร้านผมอยู่ไหนเฮียเล็กอยู่ไหนสามอย่างอยู่ไหนสามอย่างอยู่ไหนเฮียเล็ก
อืม
ก็เเล็กตันอ๋อ
ร้านเกาเหลาก็เลยเป็นเกาเหลาเฮียเล็กหมูสามอย่างผมไม่ได้ตั้งใจตั้งครับน้องเขาเรียกกัน
ใช่แต่ในที่สุดแล้วก็มาขายกิจการ
ใช่ครับปีที่แล้ว
ขายให้กับใคร
คุณปุ่นเด็กสวนกุหลาบรุ่นร้อยสิบแปดใช่ครับ
นี่ นั่งอยู่ตรงนี้ รุ่นร้อยสิบแปดซึ่งเด็กกว่าคุณกี่ปี
ใช่ครับ สิบปีครับ
สิบปีแต่เขาเนี่ยกินของคุณมาตลอด
ใช่ครับ
แล้วเขารู้ว่าคุณ อยากขายกิจการหรืออะไรยังไงเขาถึง
ไม่เขาไม่ได้อยากรู้หรอกครับก็คือเผอิญช่วงนั้นอ่ะผมบอกได้เลยผมตกต่ำในชีวิต
เหรอ เออ นั่นไง
ผมไปสอนเพื่อนเขาบอกสอนเปิดสอนบอกสูตรวันละพันห้าที่จังหวัดเพชรบุรีน้องชื่อวิทย์เสร็จแล้วเนี่ยพอดีเพื่อนเขาไม่มีเงินเรียน
เออ เออ
ผมก็เลยรู้ว่าเขามีตังค์ก็เลยทักปูน เพื่อนไม่มีตังค์ไปช่วยเพื่อนไหมปุ่นก็บอกเต็มที่เลยถ้าสำหรับเพื่อนแต่ถ้ายืมตังค์ผมไม่สนับสนุน
อ๋อ อ๋อ
สุดท้ายไปหาเพื่อนเขาคุณปุ่นก็บอกเฮียพอดีพรุ่งนี้ผมว่าเดี๋ยวผมขับรถไปหาเฮียนะ
เออ
และเฮียต้องร้องไห้กับผมผมก็เอ้ยอะไรไร้สาระร้องไห้อะไรก็แค่สอนเขาเรา
เออ เออเออเออ
พอรุ่งขึ้นอีกวันนึงเขาขับรถไปตอนเย็นนะเขาซื้อพวงมาลัยสวยๆมาให้ผมแล้วบอกเฮียเฮียกลับมานะยี่สิบปีที่แล้วเฮียยิ่งใหญ่ที่สุดนะใครๆเด็กสวนก็รักเฮีย
แปดพันคนอย่างน้อยที่เก้าพันคน
เก้าพันคนครับสิบห้ารุ่นครับผม
อย่างน้อยที่กินของคุณ
ผมสามารถจำชื่อได้รุ่นร้อยสิบห้าถึงร้อยสามสิบจำได้ทุกคนใครกินอะไรใครชื่ออะไรอย่างเช่นน้องมี่กินกรอบล้วน
แต่ไม่น่าเชื่อ
ครับผม
ครับ
แต่จำชื่อผู้หญิงได้ดีกว่า
อุ้ยอุ้ยตายแล้วพูดออกอากาศ
ไม่ได้ครับ ครับผม
แล้วตอนนี้เป็นไงล่ะชีวิต
ตอนนี้ดีขึ้นเยอะเลยครับฮะดีขึ้นมาก
ดีเลย เลิกกันไปหมดแล้ว
มาอ๋อเรื่องผู้หญิงครับพังไม่เอาครับ
เออ พัก
พังครับเดี๋ยวนี้คุยเรื่องผู้หญิงอย่างนี้แล้วครับอาต๋อย
เออ อะไร
วางมือครับ
อ่
วางมือ
ครับผม
า
ไม่เอาละแล้วปุ่นเนี่ยนะฮะเขาชอบท่านผู้ชมแล้วเขามองเห็น opportunity เขามาเปิดร้านเฮียเล็กเนี่ยปัจจุบันนี้ในกรุงเทพในประเทศไทยนะ
ฮะ
กี่
เจ็ดสาขาครับ
สาขา เจ็ดสาขาใช่ไหมปุ่นหันมากลับไปอีกทีปุ่นและสาขาล่าสุดจะไปเปิดที่ ฟิลิปปินส์เป็นสาขาที่แปด
ใช่ครับ
ไปฟิลิปปินส์เลยนะ
ใช่ครับ
คุณนั่งปะเครื่องไป
ไปตั้งแต่ปีที่แล้วไปบ่อยครับเพราะพาไปจากพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นจนพูดเป็นหรอครับ
ฮะ นะ
อ่า
จนตอนนี้ได้แล้วนะครับ hello hello
ได้ ได้แต่แหม่มครับ
เออเออนั่นไงเอาอีกแล้วไหนมึงวางมือเมื่อกี้
คล้ายคล้ายค้าขายครับอาต๋อยค้า
อ่า
เอ๊ะเมื่อกี้บอก
ขายต้องพูด
อ่า
วางมือหยกหยก
เขาค้าขายครับ
อ๋อ
ค้าขาย
นำ
ค้าขาย
ค้าขายค้าขาย
มาค้าขายเรียกลูกค้า
ท่านผู้ชมครับนี่คือประวัติย่อๆนะความจริงมันมันมากกว่านี้เยอะแยะแต่เห็นไหมว่าคนที่เห็น
ครับผม
opportunity นั่งอยู่ตรงนั้นคือปุ่นแล้วเขาก็มาทำให้มันเจริญได้จริงๆในเวลาแค่ปีกว่าๆเท่านั้นเองท่านผู้ชมมันขยายพืชไปเจ็ดแล้วในกรุงเทพแล้วนี่จะไป
ถูกต้อง ปีไก่สองเดือนเองครับ
ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์
แปดแล้วแล้วต่ออีกไหนก็ไม่ทราบด้วยไอ้ความอร่อยของไอ้ตัวนี้บะช่อตือหุ่งเนี่ยมันเป็นยังไงวันนี้เขาจะมาสอนทำอ่ะตอนนี้ทั้งหมดนี้มันมีกี่เจ็ดสาขาที่มันอยู่ตรงไหนบ้างยังไงพอบอกได้ไหม
บอกได้เลยครับ
เออเออ
สาขาแรกก็เดอะมอลล์ท่าพระชั้นบีครับ
อืม
สาขาสองก็ ไอ ซี เอส ครับตึก ไอ ซี เอส ตรงข้ามไอคอนสยามครับ
ครับ
แล้วก็สาขาสามสามย่านมิตรทาวน์ชั้นบีครับ
อืม
สาขาสี่ตลาดสดธนบุรีสองครับคนเยอะมากครับสาขาห้าเยาวราชครับผมเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับเป็นครัวกลางครับ
อืม
สาขาหกก็คือเผารัดที่เก่าพ่อผมครับ สาขาเจ็ดก็คือลืมครับขอโทษ ไปหาเองครับถ้าเรารักยังไงเราก็เจอครับ
อ่า
ความรักทำให้เราเจอได้ครับผม
ครับ
ท่านผู้ชมฮะแต่ตอนนี้วางมือแล้วเรื่องความรักวางมือแล้วท่านผู้ชมมาดูเลยว่าก็ทำยังไงฮะบะช่อตือหุ่ง
ฮะ ได้ ครับ
มันเป็นอะไรที่แบบแตกต่างจากที่เราจะเห็นกันไป
เห็นไหมอ่าหนูบอกแล้วตือหุ่งตือหุ่งอ่ะตือหุ่งอยู่นะ
นี่ไง เออน่ะตือหุ่งเห็นไหมล่ะผมก็ผิดจริงอ่ะตือหุ่งนะนี่นี่นี่คนนั้น
นี่ที่ร้านสาขารักคุณปุ่นครับ
ครับปุ่น
ครับผม
นะครับออกมาเป็นอย่างนี้นะครับรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้เริ่มต้นจากต้มน้ำครับ
คาตั้งหนึ่งโลครับ แล้วก็เอาคาตั้งความหวานยังไม่พอต้อง
คาตังหนึ่ง เอียเล้ง
เอเล้งอีกหนึ่งโลครับผม
หนึ่งโลเท่ากันเลย
ใช่ครับ
เอาไปต้มในน้ำ
เพื่อให้เพิ่มความหวานครับหวานคนละแบบ
น้ำสักกี่ลิตรเนี่ย
น้ำประมาณสามลิตรครับผมแล้วก็รากผักชีครับประมาณสี่ถึงสิบก้านครับตามความเหมาะสม
สามลิตรใส่ ครับ จ้ะ
แล้วก็กระเทียมครับครับผม
ครับ เป็นกระเทียมจีน
ได้ครับ
ใส่ลงมาสักเท่าไหร่
เอ่อประมาณสองขีดถึงสี่ขีดได้เลยครับแล้วก็กระเทียมพริกไทยขาวบดหยาบครับ
ครับ
ประมาณสองขีดครับผม
ครับผม
แล้วก็เกลือครับสองช้อนโต๊ะครับผม
ครับ เนี่ยเห็นไหมคนมันทำจริงนะท่านผู้ชมทำจริงๆนะเคี่ยวนาน
ครับ เปิดไฟให้แรงให้สูตรเคี่ยวประมาณสามชั่วโมงเพื่อให้มันของหมูออกมาครับเพื่อน้ำใสแต่หอมครับ
เออ ตักทิ้งนะไอ้นี่ตักทิ้งให้น้ำใสแล้วหอมเสร็จแล้วจึงเอา
ตักทิ้งครับตักทิ้งเพื่อไปเจอมันใช่ครับแล้วก็นำสามชั้นครับใส่ในน้ำซุปที่เราเคี่ยวแล้วสามชั่วโมง
อืม อ่า
มาต้มเพิ่มความหวานอีกทีหมูบดครับ
อ่า
แล้วขาหน้าหนึ่งน้ำมันสองขีดครับบอกได้เลยครับ
อ่า
ไปทำกันได้เลยครับ
เออ
เป็นจะเพิ่มความนุ่มแล้วก็พริกไทยบดหยาบครับ
อ่าเท่าไหร่อ่ะ
เอ่อประมาณสองขีดครับผม
สองขีดอืม เคล้าให้เข้ากัน
ใช่ครับคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็เกลือครับสองช้อนโต๊ะเหมือนเดิมครับ
เคล้าอย่างนี้ให้เข้ากันหมดเลย ครับผมนี่ครับ
ครับ
อืม
แล้วก็ไข่ไก่ครับสิบฟองถึงสิบสองฟองครับเพิ่มความหอมและความนัวครับ
ในในหมู
ในหมูเพื่อจะยัดไส้ในไส้อ่อนครับ
นี่มันต้องเอาไปยัดไส้ไงเพราะฉะนั้นมันต้องมีไข่
อ่าใช่ครับตอนนี้เราคลุกให้ทั่วก่อนครับ
อ่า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 
หลังจากนั้นแช่ทิ้งไว้ประมาณสามชั่วโมงในห้องเย็นครับ
ครับผม
อ่าฮะเพื่อให้รสชาติลงตัวแล้วก็นำไส้อ่อนที่ที่ผมคัดแล้วอะครับไปแช่น้ำแช่น้ำเพื่อให้ตัวเลือดมันหายไปแล้วไส้จะขาวขึ้นครับ
ที่เราชิมมาแล้วเนี่ย
อ๋อเหรอ
แช่ประมาณสามชั่วโมงอืมอืมอืม
แล้วเราก็นำใช่ใช่ครับพี่โก หลังจากนั้นเราตัดมันทิ้งครับเพื่อไม่ให้เลี่ยนครับ
นะ ใช่มันเยอะไปไม่ดี
อ่ามันไม่ดีครับแล้วก็เอาส่วนผสมที่เราหมูสับเนี่ยยัดเข้าไปในไส้อ่อนแต่ก่อนหน้านั้นเราจะรีดแป้งออกมาตัวนี้สำคัญมากครับ
อ่า แป้งในไส้อ่อน
มันคือไส้อ่อนที่เราทานและอร่อยครับเพราะ
ใช่เราเอามาเคล้าเลยเอามาเคล้าใช
ใช่ครับ มาคลุกกับหมูสับเพื่อให้นัวครับแล้ว
่ ให้มันนัว
ลูกค้าจะไม่รู้ไงว่าคือไส้แป้งอันนี้แหละคือไส้ไส้แป้งที่เขาพูดกันครับ
อ่า อ่า
อ่าเนี่ยตัวอร่อยที่สุดครับ
นี่คือตัวอร่อยแล้วก็ยัดเข้าไป
แล้วก็นำยัดเข้าไปครับผม
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ผูกก็
ครับ
มั่วๆครับเซนสองเซนได้หมดแล้ว
มั่วๆนะฮะท่านผู้ชม
ครับผมแล้วก็เลย
แต่แต่การยัดมั่วไม่ได้ต้องแน่นเลยนะ
ไม่มั่ว ลองนั้นแล้วก็นำไปต้มกับน้ำซุปครับผม
เมื่อกี้อ่า
ใช่ใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีถึงยี่สิบนาทีครับตอนนี้สำคัญมากถ้าเราขึ้นไม่ตรงเวลาเปิดไฟไม่ได้ไส้จะแตกครับ
ครับ ใช่
พอไส้แตกปุ๊บน้ำซุปเข้าไปใช้ไม่ได้เลยครับ
อืม
และตัวเนื้อจะไม่ไม่ไม่แน่นไม่แน่น
ไม่เป็นอย่างนี้ไม่เป็นอย่างนี้นี่เนี่ยพอเสร็จแล้วหั่นออกมาเป็นอย่างนี้เลย
ครับผม ได้ครับ
นี่เสร็จแล้ว
อ่าแล้วก็เสิร์ฟเลยครับให้คุณลูกค้าแล้วก็มี
เรียบร้อย
signature ครับข้าวพร้อมกับกระเทียมครับเพราะที่ร้านกระเทียมเจียวน้ำมันงาราดข้าวแล้วก็พริกน้ำส้มผมใช้น้ำมะนาวครับ
ใช่ แล้วก็น้ำซุป
กับซีอิ๊วหวานที่ใช่ครับเสิร์ฟพร้อมน้ำซุปครับผม
และนี่คือบะช่อ
ตือหุ้ง
ตือหุ่งครับ
ขอบพระคุณครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ครับ
คุณอ๊อฟไปก่อนเลยแล้วเรียบร้อยนะฮะเขาบอกละเอียดมากท่านผู้ชมนะวิธีการที่จะทำท่านจะคงจะหาอย่างนี้ยากมากเพราะมันแต่คนโบราณเท่านี้จะทำเพราะจริงๆเริ่มทำมาจริงๆนี้ก็หกสิบปีแล้ว
ห้าใช่ครับ
มาอยู่ในมือเขากับมือของปุ่นเนี่ยแค่สามสิบเอ่อเขาเนี่ยสามสิบปีแต่ในปุ่นมาร่วมงานด้วยนี่ก็อีก
ญี่ปุ่น ปีครึ่ง ใช่ครับ ปีหนึ่งกับอีกสองเดือนครับผม
นั่นนะตรงนั้นเป็นลักษณะนั้นวิธีการทำทั้งหมดอะไรกันชอบใจมากที่พ่อเขาละเอียดสมัยก่อนที่บอกว่าต้อง ต้องเทสไส้อ่อนโดยการกินไส้สดนะ
ต้องเทไส้ ใช่ฮะ
อันนั้นนะเป็นเป็นอะไรที่มันเหลือเชื่อจริงๆนะครับที่คนโบราณก็ทำงานกันอย่างนั้นคุณอ้อครับ
ใช่ครับ
อร่อยมาก ผมลองกินสองแบบแบบหนึ่งคือไม่จิ้ม คือกินได้เลยนะคุณผู้ชมเพราะมันสุกหมดแล้ว แล้วก็มันมีความหอมพริกตรงพริกทุกอย่างอ่ะ
น้ำจิ้มผสม
มันเข้ามาครบเลยรสชาติไม่ได้โดดแล้วกลมกล่อม พอจิ้มปุ๊บรสชาติเพิ่มแล้วไอ้ข้าวกับ กระเทียมเจียวเขามันมันมันทำให้รสชาติในการกินมันสนุกมากยิ่งขึ้น
อืม
อร่อยมากผมชอบเลยเฮียเล็ก
อืม
ชื่อนี้เลยนะเฮียเล็กเกาเหลาหมูสามอย่างอร่อยครับ
ใช่ครับแล้วก็แนะนำมาต่อยนิดนึงครับ
อืม อืม
โตเจียมเนี่ยสมัยก่อนคนอาจจะไม่รู้จักกระเพาะใบหนึ่งเนี่ยเราต้มมาเนี่ยตรงนี้ครับอาจารย์
อืม อืม
จะมีแค่สี่ชิ้น
อืม
เขาเรียกว่าโตเจียมแล้วโตเจียมไปทำอะไรเขาเรียกว่าโซโตไปทำพักกระโดดกำแพง
อ
อืม
ไปตุ๋นืกับกระเพาะปลาน้ำแดงแล้วส่วนนี้สี่ชิ้นเนี่ยที่บ้านผมตอนผมเด็กๆอ่ะพี่โกผมจะสงสัยมากคุณพ่อจะไม่ให้คุณแม่ทานและพี่น้องทานเลยและลุงน้องทานเลย
ม เพราะ
อ๋อ
เขาเก็บไว้ให้คนที่รักคุณพ่อที่คุณพ่อเคารพให้ทานครับเพราะว่าจะนุ่มครับ
อือหือ อร่อยจริงๆอ่ะ
เนี่ยเราก็เรียกว่าโตเจียมครับ
อือหืออร่อยจริงอร่อยจริง
โอ้โหนี่อาแสดงว่าหนูเคารพอามากหนูซัดก่อนเข้ารายการสามทีแล้ว
เนื้อเขาจะหนาครับ ครับ แล้วพริกน้ำส้มร้านเล็กจะผสมมะนาวอะครับให้รสชาติมันกลม
เดี๋ยวก่อน บะช่อตือบะช่อตือหุงเป็นยังไงคุณโกะ
บอกแล้วครับคุณผู้ชมผ่านเรื่องราวผ่านอารยธรรมมันไม่ได้มาแค่ปีสองปีครับคุณผู้ชมฝากด้วยครับตรงข้ามโรงเรียนสวนกุหลาบครับร้านเฮียเล็ก เกาเหลาหมูสามอย่างกับเมนูบะช่อตือฮุ่งรับไปเลยครับสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม โอ้ยยา เต็มปากเต็มคำ
เต็มปากเลย
ผมเคยบอกหลายทีแล้วครับอยู่ในรายการมันเป็นการชิม
อืม
ชิมครับ
แต่พวกนี้ไม่เคยชิมเลยครับ
ไม่ชิมอัน
ไม่ฮะ
กินเป็นเรื่องมาราวเลย
เรามีหน้าที่กิน
ไม่
มันเป็นความแตกต่างฮะอย่าบอกท่านผู้ชมมันเป็นความแตกต่างและเป็นการพัฒนางานที่มันดีมากๆวันนี้ขอบคุณคุณธานินขอบคุณปุ่นขอบคุณจริงๆนะปุ่นเป็นคนที่เห็นอะไรแล้วก็เป็นคนน่ารัก
ครับ
ราคาที่ไปให้เขาเขาตกใจจริงๆนะตอนแรกเขาตกใจจริงๆนะเขาแล้วเขาดีใจแล้วก็ยังทำงานร่วมกันได้อยู่ด้วยอันนี้เป็นเรื่องที่ดีเวลาหมดแล้วลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ เจอกันในครัวคุณต๋อยยกทัพคือเราเนี่ยอยู่ลำดับสามของประเทศ
ยกทัพอย่าง
ฮะ
แต่เราเป็นที่แรกของประเทศนี้เลยที่ได้ จี ไอ
โทษครับโทษครับอันนี้มันมันบังอยู่เยอะมากเลยครับผมมันบังอยู่ฮะ
อ๋อแสดงว่าอันนี้ท็อปเด้
มันบังบัง
อันนี้
ทานตะวันงาขี้ม่อนครับ
ร้านเนี้ยอย่างหนึ่งคือคุณภาพจริงๆ
อร่อยมาก
มันอร่อยแตกต่างคือมันหวานมันและเค็ม
จำชื่อไว้เลยนะเมล็ดทานตะวันงาขี้งอนเนี่ยครับผม
ขี้ม่อนครับ
งาขี้ม่อนเนี่ยครับผม